ใครได้ดูบ้างไอ้ Final Edition SR 400 ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะจบแล้วเหรอ 43 ปี
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวเกี่ยวกับตัว
ใช่เกินไปแล้วก็คือ Final Edition ของ SR 400 ซึ่งน่าจะค่อนข้างแรงพอสมควรนะ ถ้าบอกว่าจะเลิกผลิตแล้วอ่ะ43 ปี จริงหรือเปล่างี้ดีกว่าถามว่าจริงหรือเปล่าที่ว่าจะหยุดการผลิต เพราะว่าไอ้เรื่องหยุดการผลิตเนี่ยแม่งบอกมาหลายรอบนะ คือได้ยินมาหลายรอบ แต่เท่าที่ดูจาก เว็บอะไรบ้างนิดหน่อยเนี่ยเขาก็บอกว่าญี่ปุ่นเขาก็ออกมาว่ามันเป็น Final Edition ก็คือ สุดท้ายแล้วมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง มาตรฐานอะไรหรือเปล่า เพราะว่า SR มันโดยเครื่องโดยอะไรมันต่ออะไรเข้าไปลำบาก
รู้สึกว่าใจหายจริงนะ เพราะว่าต่อให้เรามีเก็บไว้อยู่หนึ่งคันเนี่ย เราก็รู้สึกใจหายแล้วเพราะว่าเราแค่คิดว่าเอ้ยมันคงไม่หยุดหรอกมันก็หลอกเรามาหลายปีแล้วว่ะทาง Yamaha Japan นะ ว่านู่นนั่นนี่นู่นแต่คราวนี้พอออกมาเป็น final แล้วก็ด้วยหนังโฆษณาที่เขาออกมาทำที่แบบว่ามันดูเศร้ามากว่ามัน
ไม่แต่ที่ผ่านมามันไม่มีอะไรที่เขาทำออกมาแล้วบอกว่ามันจะหยุดนะ มันไม่เหมือนครั้งนี้ใครได้ดูหนังโฆษณาล่าสุดแล้วบ้าง
หนังโฆษณา
คือมันจะเอาเริ่มแรกนะมันจะเอา เป็นภาพของแคตตาล็อกของปี 78 ออกมาปูทางก่อนเลย แล้วก็ขึ้นเป็น Final Edition อะไรสักอย่างนี่แหละ
ตัวภาพก็จะสีออกตุ่มๆแบบโทนแบบหมองๆหน่อยเขาก็เล่ามาถึงเข้าไปขั้นตอนสายการผลิตขั้นตอนทุกอย่างที่เขาผลิตอะงานมืออะ ผมว่าคนไทยหลายๆคนก็อยากจับจองนะเพราะว่าตัว SR 400 Final Edition เนี่ยรู้สึก 1,000 คันทั่วโลก
จากที่ดูมันมีมา3รุ่น
สามสี
3 สี คือที่เขาบอกเป็น Final Edition ปีนี้ของปีนี้มันออกมาแล้วที่เปิดตัวมาเนี่ยคือ3สี มีสีฟ้า สีเทาดำ แล้วก็สีดำดำออกดำน้ำตาล แต่ที่เราเห็นนะก็คืออย่างสีฟ้าเนี่ยมันจะมีคำว่า Final Edition อยู่กระเป๋าข้างแต่ตัวสีเทาเทาดำที่แก้มขาวนะเขียนคำว่า Final Edition อยู่ที่ตรงชายถังน้ำมันชายล่างแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทำไมไอตัวสีดำน้ำตาลมันถึงจะเป็น Limited พันคันเพราะว่าไอตรงฝากระเป๋ามันเนี่ยมันเขียน Final Edition มี SR Final อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีรายละเอียดอยู่ในนั้นอะลองไปดูเอาแต่ว่ามันจะมี number อยู่ซึ่งในรูป number นั้นจะเป็น 0000 0000 หมายถึงอะไร4หลักก็คือแค่พันคัน
อย่างนี้ผมก็แอบใส่เป็น9999ก็ได้นี่
เรื่องของมึงแล้วแหละ <laughs> มาพูดถึงตัว limited ที่ว่าเป็นตัวพันคันดีกว่า
อ่าได้
มันคือสีดำแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลออกไม่ไหม้หน่อยเอาตรงถังก่อนเลยนะคือจริงๆเป็นสีดำใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นสีน้ำตาลฟุ้งๆซึ่งอันนี้เนี่ยที่ดูข้อมูลมา ก็คือเป็นงาน handmade ครับโดยช่างฝีมือไองานสีเนี่ยแม่งทำได้แค่5ถังต่อวัน
โอ้โหพันคันนี่กี่วันวะเนี่ย
คูณเข้าไป ถ้าเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสีเทาดำเนี่ยไอตัวไม้เนี่ยหน้าเป็นสีขาวแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวสีดำอ่ะหน้าตัวหน้าไม้มันเป็นสีดำล้อถ้าเป็นตัวสีที่เป็น limited เนี่ยล้อจะเป็นสีน้ำตาลไหม้ อันจริงอ่ะปีนี้ทำไมแม่งไม่ทำล้อแม็กออกมาวะ
เออปี
Final Edition แล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
สุดท้ายทั้งทีแล้วอ่ะ
เพราะว่า อย่างตัว SP แม่งมีอยู่2ปีปี79ปี83ที่เป็นล้อแม็กไอ้เหี้ยจนหมดแล้วมันมึงไม่ใส่ล้อแม็กมาให้วะ
ถูก จะได้แบบเป็นตำนานจริงๆไปเลยอ่ะ
พันคันน่ะมันก็ควรจะมีอะไรพิเศษมากกว่านี้เปล่าวะถ้ามึงใส่ล้อแม็กเข้ามานะกูซื้อคนหนึ่งไงที่ยอมเป็นออมสินเลสซิ่งอีกรอบนึง เชื่อว่าตัวเนี้ยพันคันแต่ตัวสีน้ำเงินเนี่ยตัวสีเทาดำเนี่ย มันก็ต้องผลิตเยอะให้เพียงพอการขายถูกไหม
ขาย ขายเรื่อยๆขายเรื่อย
ถ้าความชอบอ่ะสามสีเนี่ยมึงชอบสี
ๆผมว่าสีเทาอ่ะสวยด้วยลวดลายของถังอ่ะ
ดีแล้วมึงก็ไม่ต้องไปแย่งกับเขามึงจะซื้ออีกคันเหรอ
ไม่มีตังค์
โหยหาความรักความเมตตา
เอาจริงๆนะไอ้รุ่นใหม่เนี่ยกูไม่ชอบกระจกมองข้างแม่งเลยไม่สวยเลย
อืมมันกลายเป็นทรงแบบใหม่ไปแล้ว
ตั้งแต่ FI เนี่ยเอาพูดจริงนะนี่เคยไปดูที่ไปดูมอเตอร์โชว์ไปดู SR มาอะไรมาเอาตรงๆมีความรู้สึกไหมว่าเครื่องมันอะความเนียนความละเอียดแม่งสู้ปีเก่าไม่ได้เว้ยขนาดรถปีเก่าไว้อินวอยเฮียแม่ง
อืม
ที่กากที่เกลือแม่งเต็มเลยพอเรามาล้างขัดความแม่งเนียนเลยนะ เราว่าเรื่องมาตรฐานมลพิษต้องเป็นอย่างนั้นมันถึงเลิกผลิต เพราะว่า SR มันเครื่องมันไม่สามารถจะเอาที่อะไรเข้าไปได้มากมายแล้วอ่ะ
ก็ถือว่าผมว่าน่าจะปิดตำนานแท้จริงแล้วล่ะ Yamaha SR400